ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมายังโรงเรียนวัดจักรวรรดิในเขตสัมพันธวงศ์นะครับ มาพบกับความสามารถและไอเดียสร้างสรรค์ของน้องๆที่โรงเรียนแห่งนี้ครับแน่นอนครับไอเดียสร้างสรรค์ของน้องๆเหล่านี้เนี่ย เขาไปชนะเลิศการแข่งขันศิลปะนานาชาติระดับโลกเลยนะครับในอันดับที่1ที่2เนี่ย3ปีซ้อน มาครับมาพบกับความสามารถของน้องๆเหล่านี้ว่าทำไมเขาถึงมีความสามารถที่ไปเอาชนะเลิศอันดับหนึ่งของโลกมาได้ครับ ครับท่านผู้ชมครับและเมื่อสักครู่ที่ผมพูดไว้นะครับว่าน้องๆโรงเรียนนี้ชนะเลิศรางวัลที่1เนี่ยศิลปะการวาดภาพระดับนานาชาติระดับโลกเลยถึง3ปีซ้อน และข้างๆผมนะครับหัวหน้าฝ่ายการศึกษาเขตสัมพันธวงศ์ครับสวัสดีครับฝ่ายครับ
สวัสดีค่ะ
ฝ่ายครับเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าความเก่งกาจของน้องๆเนี่ย เขาไปได้รับรางวัลอะไรกันมาบ้างครับ
ค่ะสำหรับโรงเรียนจักรวรรดิในสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์ของเราอะนะคะ เรามีความโดดเด่นทางด้านของศิลปะค่ะ โดยเฉพาะศิลปะวาดภาพค่ะ อย่างน้องทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ ที่ประเทศตุรกี ด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นน้องที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเมื่อปีพศ 2565 ค่ะ ที่ประเทศโรมาเนียค่ะ
โรมัน
ส่วนด้าน อีกท่านหนึ่งนะคะ ก็ไปชนะเลิศนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นในปี 2567 นี้หมาดๆ และด้านเนี้ยค่ะ นี่เป็นโล่นะคะ ที่เราได้มาจากประเทศโปแลนด์ในปี 2567 ของเราเช่นกันค่ะ
น้องๆคะอ่ะ เป็นตัวแทนของเพื่อนๆหน่อยมีความรู้สึกอย่างไรบ้างที่เราไปสร้างชื่อเสียงในระดับโลกได้เป็นอันดับหนึ่งเลย
รู้สึกดีใจและขอขอบคุณครูชาตรีที่ สอนพวกหนูค่ะ และก็ รู้สึกดีใจที่ได้รางวัลมาเยอะแยะค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่คือความรู้สึกของน้องๆเขานะครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับครูชาตรีที่น้องๆเขาบอกนะครับว่าครูชาตรีเนี่ยเห็นความสามารถของน้องๆที่โรงเรียนนี้อย่างไรถึงผลักดันให้น้องๆเนี่ยก้าวเข้าไปสู่อันดับหนึ่งในระดับโลกเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับและการสอนศิลปะนะครับที่โรงเรียนวัดจักรวรรดิแห่งนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่เหมือนที่อื่นครับและที่อยู่ข้างๆผมนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจักรวรรดิครับสวัสดีครับผอ.
สวัสดีค่ะ
ครับ ผอ.ครับ โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยนะครับมีการสอนศิลปะที่ไม่เหมือนที่อื่นอย่างไรครับ
ค่ะ โรงเรียนวัดจักรวรรดินะคะ ได้ใช้แนวคิดคือ problem based ก็คือใช้ปัญหาเป็นฐาน เนื่องจากโรงเรียนเรานะคะ เด็กๆเริ่มต้นเนี่ยจากความไม่มั่นใจในการลงสีภาพ หรือว่าจะเป็นการลงลายเส้นก็ดี และด้วยโรงเรียนเราเป็นโรงเรียน2ภาษาไทยจีนนะคะ การใช้พู่กันจีนจึงได้นำมาประยุกต์กับการจัดการเรียนการสอนวิชาศิลปะ เด็กๆจะใช้เทคนิคพู่กันจีนในการวาดภาพสร้างสรรค์ศิลปะ จึงทำให้เด็กของเราอะค่ะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็มองศิลปะเป็นเรื่องสวยงามค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับเรียกได้ว่า เอาพู่กันจีนเนี่ยลงกันเลย
ใช่ค่ะ
วาดกันเลยตวัดลายผู้กันเลย
ตวัดเลยค่ะ
ไม่ต้องมาการวาด layout ด้วยดินสอไม่มี
ค่ะ ไม่มีค่ะ
โอ้โหนี่แหละครับเป็นการสร้างความมั่นใจและมีไอเดียสร้างสรรค์ให้กับน้องๆนะครับ
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะต่อยอดเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยแล้วก็นโยบายของท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครเรายังใช้ศิลปะของเรานะคะต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเด็กๆในชมรมศิลปะของเราอีกด้วยค่ะ
โอ้อันนี้สำคัญนะครับ
สำคัญที่สุดค่ะ
น้องๆคะในเรื่องของการสร้างรายได้เนี่ยน้องๆสร้างรายได้จากงานศิลปะเหล่านี้อย่างไรบ้างคะ
คะ อันนี้นะคะจะเป็นการวาดหรือการระบายสีของหน้ากากงิ้วนะคะ เพื่อจะได้ไปขายได้นะคะ ในตามงานเทศกาลตรุษจีนหรือในห้างสรรพสินค้านะคะ แล้วก็ได้รับรายจ่ายได้แล้วค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผลงานหนูกับครูชาตรีนะคะ ช่วยกันระบายสีแล้วก็น้องๆกับพี่ๆนะคะ ช่วยกันระบายสี และก็ ปะลายเส้นสีดำนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นให้ของขวัญกับอากงอาม่าหรือว่าลูกๆหลานๆนั่นนะคะ ในตามเทศกาลตรุษจีนนะคะ และอันนี้นะคะจะเป็นเทพเจ้าจีนนะคะ ช่วยปกป้องความมั่งคั่ง ความร่ำรวย แล้วก็ปกป้องประเทศของเราด้วยนะคะ และอันนี้นะคะจะเป็นแบบว่าพวกกระดาษนะคะ จะเอาไประบายสีแบบว่าความสวยงามนะคะ แล้วก็เอาไปขายตามห้างได้นะคะ หรืองานตรุษจีนเทศกาลต่างๆ ได้ด้วยนะคะ
โอเค
และอันนี้นะคะจะเป็นแบบว่างานสวยๆของเราเอามาตกแต่งเพื่อให้ความแบบว่ามีความเป็นประเทศจีน เพราะเราเรียนจีนแล้วก็ไทยค่ะ
โอเค
แล้วก็อันนี้นะคะจะไปตกแต่งตามห้างสรรพสินค้าที่ทำงานและที่บ้านได้ด้วยนะคะ สามารถทำให้สบายตาและรู้สึกภาคภูมิใจตัวเองที่ระบายสีนะคะ
โอเค
แล้วก็หนูก็ขอเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับแล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากที่จะสนับสนุนผลงานของน้องๆนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ของโรงเรียนไว้ให้นะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมสามารถติดต่อมาที่ผอ.
ค่ะ
หรือที่ทางเบอร์ที่ผมขึ้นให้หน้าจอนะครับ
ค่ะ
รับรองครับว่าท่านจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่เป็นผู้สนับสนุนทุนการศึกษาของน้องๆโรงเรียนวัดจักรวรรดิแห่งนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับและที่อยู่ด้านขวามือผมนะครับคุณครูชาตรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับคือด่านสุดท้ายที่น้องๆเขาพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับว่าคุณครูชาตรีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพลังในตัวเขาที่เขาสามารถวาดภาพนั้นออกมา ครูชาตรีครับ
ครับ
ครูชาตรีมีหลักเกณฑ์ในหัวใจยังไงครับที่มองว่าภาพเนี้ยที่เด็กๆเขาวาดมาส่งเนี่ยภาพนี้จะต้องถูกส่งออกไปสู่สายตาชาวโลกและได้อันดับหนึ่ง
ครับจริงๆแล้วผมมองเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เป็นหลักเพราะว่าเด็กเนี่ยเขา ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเขาออกมาเป็นภาพจากนั้น ผสมผสานความเป็นไทยด้วยแล้วก็ มุมมองของเราที่เรามีประสบการณ์ส่งมาหลายปีแล้วเนี่ยก็สามารถทำให้รู้ว่างานชิ้นนี้จะต้องถึงระดับโลกแน่นอนนะครับโดยการใช้เทคนิคที่แปลกใหม่พู่กันจีนระบายสีองค์ประกอบสีสัน แล้วก็เอาภาพมาวางเรียงกันจากนั้นความโดดเด่นของภาพนี้จะเกิดขึ้นเราก็จะหยิบชิ้นนั้นแหละครับส่งไปประกวดและก็ไม่เคยผิดหวังเลยครับ
ครับในช่วงปี 64 65 67 เอาแค่ 3 ปีล่าสุดเนี่ยนะครับ
ครับ
เห็นภาพเนี่ย มั่นใจเลยไหมว่าภาพเนี้ยเด็กๆเราต้องได้
มั่นใจครับเพราะว่า เราทำมาหลายปีเราก็รู้ว่าตรงนี้มันเป็น หัวข้อของงานที่เราแบบตรงเราสอนทุกวันเราเห็นทุกวันปุ๊บเนี่ยความแปลกใหม่ในวงการศิลปะมันถึงขั้นของระดับโลกเลยครับ เทคนิคพู่กันจีนเนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมาสีสันก็โดดเด่นแล้วเด็กเด็กเล็กๆเนี่ยใช้จินตนาการได้ดีเยี่ยมเลยครับ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือคุณครูชาตรีนะครับผู้ซึ่งอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องๆโรงเรียนวัดจักรวรรดิที่พาน้องๆเนี่ยก้าวเข้าไปสู่รางวัลศิลปะนานาชาติระดับโลกในปี 64 65 และ 67 ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ครูชาตรีครับผู้สร้างสรรค์แรงบันดาลใจให้กับน้องๆครับ